ลงอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ติดอีก มันจะอึดอัดไหมมันจะหงายหลังไหมมันจะหงายหลังไหม
ไม่เป็นไรครับได้ คุยไม่นานหรอกใช่ไหมล่ะไม่มีอะไรคุยหรอก
มีถามว่า เริ่มยังแขนที่ไปโดนแดดไหมเผาที่ตรัง
เดี๋ยวไม่หายครับมา
เป็นยังไง
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องสนุกอีกแล้ว
เออ เออ
อ๋อ
อ่ะเล่าหน่อยตอนนั้นมันแบบ
เอาไป
ครับ
ต้องสู้ชีวิตยังไงกับแดด
คือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องออกไปพายเรือกลาง
ทะเล
เขาเรียกว่าน้ำกร่อยปะที่มันเป็นน้ำจืดกับ
อ่าทะเลน้ำกร่อยอ่าอ่า
อ่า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 
เป็นทะเลน้ำกร่อยครับ แล้วคือพอเราอยู่กลางทะเลแล้วมันเป็นเรือแบบโบราณ
อืม
เราไม่มีที่เพราะเรามีโดรนด้วย เราไม่มีที่ที่จะเอากันดงกันแดดออกไปทาเลย
อ่า
เราก็ปกป้องกันเองอยู่ตรงนั้น
พบกันดี
มันก็เลยเกิดการไหม้ของแขนเพราะว่าชุดผมมามันเป็น
แขนสั้น
เสื้อเชิ้ตแล้วพับแขน
เออ
ซึ่งทุกวันเนี้ย
อืม
ก็ยังไม่เท่ากันเลย
คนอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าจริง ๆ นี่คือยังไหม้อยู่ครับคอก็ไหม้
อ่า
นี่ไม่หรอก
อ๋อ
ใช่
นี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ผิวจริง
กันแดด
จริง ๆ ไม่แล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้างต่อ
ของเราอันนี้คือ ซ้ำลงแล้ว
มันก็รู้สึกว่าหน้าเราลอยอะครับเอาตรงๆ
อ๋อ
เออ
แบบว่าคือเวลาคอมันดำแต่ว่าหน้ามันเท่า
อ๋อ
นั่นเหรอ
เดิม
โอเค
เออ
คือหน้าเราผมก็แปลกเหมือนกันว่าหน้ามันไม่ดำขึ้นแต่ว่าคอดำ
ก็คือคล้ายๆเหมือนใช้แป้งผิดเบอร์อย่างนี้เหรอ
ลองพื้น
รู้สึก
หน้ามันไม่ดำขึ้นแต่คอดำ
ผิดลองพื้นผิดเบอร์
ผมใช้เบอร์เดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
เออ
เปลี่ยนเบอร์ครับ
อ่าอ่า
ไปถึงแป้งหรือเบอร์โทร
คือกันแดดก็เอาไม่อยู่
ใช่เอาไม่อยู่จริงครับ
แดด
แล้วตอนนั้นมัน
มันมันร้อนมากแล้วก็นี่ยังไม่ทันหายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อแล้วครับ
โอ้
มันมีแสบไหมต่อเวลามันโดน
อ๋อ
แสบยังไงอ่ะ
แล้วมันแบบพอมันออกเข้ามาในที่ร่ม
คือผิวผมมันแปลกมากเลยคือมันมันลอกน้อยด้วยครับปกติมันน่าจะกลายเป็นแผ่นๆแต่ว่าอันนี้คือก็ไม่ค่อยลอกแล้วก็ดำนานด้วยครับ
อ่า เออเออ
อ่า
ใช่
มันมันถึงแบบเป็นไอ้นี่ไหมลอกไม่ลอกอะไร
ใช่ครับ
เป็นขุย
ได้แล้ว
ลอกเป็นขุยแต่ว่าไม่ไม่ได้ลอกเหมือนที่เขาลอกกันเป็นแผ่นๆ
ไหมหรือ
อ่า
คือถ้าลอกเป็นแผ่นๆน่าจะหายไวปะมีคนบอก
เออ
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการ continue ถ่ายฉากต่อไปไหมอะ
สุดๆครับ
เราจะแก้ปัญหายังไงอะ
มัน
ไม่มีความลับอะไรเลย
เรามี makeup ที่เลิศอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ตากล้อง DP เราเก่ง
อ๋อ
ทุกคนพร้อมช่วยเหลือเพราะว่ารู้ว่าทุกคนหนักหมดอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
เออ
ต้องใช้ไฟช่วยไหมครับต่อ
พระเอก
ใช่ ถ้าเป็น insert มือก็ไฟ
อีกเรื่องหนึ่ง
ไฟเต็มอะครับต้องจัดเต็ม
โอ้แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ต้องรับมือกับ
อีก
แดด
พรุ่งนี้เราจะไปทะเลต่ออีกครับ
แดด อ่า
แผลเก่ายังไม่หาย
ใช่ แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะหนึ่งในร้อย
แล้ว เออ
รอได้เลยครับไม่
แล้วแล้วผู้จัดปลอบใจยังไง ช่วยยังไง
ใช่ผู้จัดได้ช่วยปลอบประโลมเราไหมคะ
เออ
โอ้ยจริงๆ เวลาเขามาเชียร์เราที่กองเราก็ปลอบใจแล้วครับ
เออเขาเขามี
จริง ๆ
เออ
บอกอะไรไหมเพราะเห็นพระเอกผิวไหม้ขนาดนี้
เขาก็สงสารแหล้วครับ ตามระเบียบ
เออ
แต่ว่ามันแกล้งมันทำอะไรได้ไม่ได้หรอกใช่
จริง ๆ ต่อเป็นคนเขาเรียกไงรักผิวแค่ไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างขาวทั้งตัว
ใช่
เอาจริงป่ะผมรักแต่ดูผมแบบถ้าเพื่อถ้าเพื่องานอ่ะ
อืม
เออยอมทำ
คุณเต็มที่
เออผมก็ดูแลกได้หมดแบบ
เต็มที่
เออ
โอ้โห
แต่จริงๆถ้าแบบในพรีเซนเตอร์ผมนอกจากกรุงเทพนอกจากกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ช่วยดูแลผมได้
เออ
ก็คือ SPF อะไรอย่างนี้เข้าได้ใช่
ยังมีที่วาง
เออ
ไหม SPF สิบ
กันนงกันแดด
ห้าสิบอะไรอย่างนี้
กันดงกันแดดได้หมด
สุดๆครับ
พร้อมประโลมใช่ไหมครับคุณ
พร้อมพร้อมอาบ
พร้อมประโลม
ผิวผิวผมพร้อมลงมาก
อ่
เออ
เออ
อ่ะแล้ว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 พรุ่งนี้ที่จะต้องไปลุยแดดใหม่นี่เตรียมตัวยังไงไปเพิ่มเพิ่มพิเศษยังไงไหม
พร้อมไหมคะ
ก็จริงๆก็เตรียมแล้ว แต่ถ้าลูกค้าไหนอยากเข้าอีกก็เข้าเลยครับ
อันนี้คือหมายถึงอันนี้หมายถึงลูกค้า
อันนี้เรียกลูกค้ากันแดดอยู่นะ
ล้อเล่นล้อ
เออ
เออ
เล่น
จริงๆพอถ่ายใกล้จะจบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราถ่ายได้ช้าครับ
อืม
อ่า
แต่พอวันที่เนี่ยโค้งสุดท้ายจริงๆอีกไม่เกินสองวีคจบแล้วแน่นอน
อืม
ใจหาย
อืม
ใจหายกับทั้งทีม ทั้งพี่ย่าทั้งทีมแบบเพื่อนๆนักแสดงในกองอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วทุกโปรเจกต์เวลามันนานนะครับมันผูกพันหมดแหละคือทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดแล้ว
อืม
มันมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้อง keep ไปไหนมาไหนด้วยกันหรอกแต่สุดท้ายแล้ว มันชัวร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เราแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักกันนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมใช่
เพราะในส่วนของผู้จัดเขาก็สู้เต็มที่เพราะทั้งอากาศเปลี่ยน
สู้
ร้อนนู่นนี่นั่นเขาทำทุกอย่างเพื่อ
ผมพูดจริงว่าการที่กองนี้มาเปิดในปีที่อากาศเป็นแบบเนี้ย
เอออยากบอกอะไร
อยากบอกอะไร
ผมกล้าพูดเลยว่าเชื่อผมเถอะ
เออ
เออ
ทุกคนน่ะ
มันจะมา เออ
เขาหลุดเกินคำว่าเต็มที่ไปแล้ว
โอเ
เออ
มัน
ค
เกิน
มันมากกว่าเต็มที่จริงๆครับเพราะว่าเราเจอช่างกองทั้งช่างไฟรวมถึงหน้าที่อื่นที่
เออ
heat stroke ในกองเลย
อืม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 
อ่าใช่ใช่
ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วมาตรการมันก็ต้องมากขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วแบบแต่ถามว่าไม่ถ่ายได้เหรอ ก็ไม่ได้อีกแฟนๆก็รออยู่อีก
เออ
ทุกคนคิดถึงคนดูหมด ทุกคนรู้สึกว่าอะไรก็ได้
อ่า
แต่ทุกคนต้องไม่ได้ดูมันช้าลงอย่างเช่นแบบ ทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยปีหน้าแน่ใจเย็นๆเราเต็มที่อยู่
เออ เออ
ถ้ามันปีนี้ได้เราก็อยากปีนี้แน่
อย่างพรุ่งนี้ทะเลที่ไหนภาคกลางภาคตะวันออก
อาจ
พัก
ค่อนไปทางใต้ป่ะครับ
โอ
อ๋อ
้
แต่ไม่ใช่ที่เดิม
แต่ใต้ไม่ลึก
อ่า
โอเค
ใต้ตื้นๆ
อ่
ใต้ตื้
ไป
า
น
ตื้น
โอเค
ประจวบ
ๆครับ
แต่ที่แน่ๆแดดแรงแน่นอน
อ่า
แดดแรงเตรียม แต่ไม่คิดว่าไม่แรงเท่าครั้งรอบนั้น
ก็
เออ
ใช่ไหม
อ๋อเท่าที่ถาม location มาไม่แพ้กันแน่นอนครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าผมก็มีการต้องเตรียมตัว
เออ
เราก็ได้ถามถึง
เออ
ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย
อากาศ location เพราะเราคิดว่าแบบหุ้ยล่นมาตั้งเยอะ
อ่า
เออ
อ่า
อากาศดีขึ้นแน่เลยเขาบอกว่า
แต่ก็เปล่าเลย
อากาศเท่าเดิมครับผม
อ่า
โอ
จริงๆแล้วอันนี้คือการทำงานที่ที่สุดเลยมะที่มันต้องท้าทายกับระบบของธรรมชาติ
้
จริง ๆ ผมว่าในแง่อากาศร้อนสุดจริง ๆ ครับ
อืม
แต่ว่ามันมันไม่ได้ผิดที่แค่ costume ที่เราเจอนะ ผมว่ามันคือสภาพอากาศที่สุดท้ายเราก็เลยยังรณรงค์แหละว่าช่วยเถอะ ร้อนจนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ
แล้วถ้าออนมาก็คือจิ้นกับพี่ย่าแน่นอน
เอาจริงปะที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆกับพี่ย่าเพราะว่าใครที่ตามผมตามงานผมมา
อ่า
ผมชอบทำงานแนวนี้มาตลอดคือการที่แบบสุดท้ายแล้ว ผมกับพี่ย่าทุกคนจะเห็นว่าเราขายงานกันจริงๆ
อืม
เราเราขายสิ่งที่เราตั้งใจทำมันอย่างสุดหัวใจจริง ๆ ส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้น เราเชื่อมั่นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมันแล้วเราเชื่อว่าคนที่รู้สึกตามโดย
อ่า
คนที่รู้สึกตามเราได้ เขาจะมีสติ แบบหมายถึงว่าเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ทุกคนมีชีวิตของตัวเองอะ
เออ
แล้วผมก็เคารพชีวิตทุกคนใช่
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเนอะจากการแสดงล้วนๆ
ใช่ ใช่เอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริง
เออ
ๆ นะ ที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ แล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับมาเอ่อช่วยงานที่สามนานมากๆ
อืม
นี่ก็เป็นแบบอีกครั้งหนึ่งที่ฝากด้วยนะครับ
ภูมิใจต้องสามภูมิใจ
ฝากเชียร์พวกเราด้วย
เอออ่ะอีกหนึ่งคนสนิทของเราค่ะพี่แอฟตอนนี้เขาดูแบบว่า in love มากกับคุณต่อค่ะ
ครับ
เออแซวเขาไป
ในฐานะที่เราเป็น
มันหยุด
บ้างหรือเปล่า
มันหยุด
ผู้กุม
คะคุณ
ไม่อยู่
ความลับมา
เขา
แล้ว
ก่อน
เขาอาจจะ in love ผม in work อยู่ครับก็เลยแบบว่า
โอ้
เลยอาจจะ
ทำไมเข้าตัว
ไม่ไม่หมายถึงว่า คือเราเราไม่ได้ follow จริงๆ เพราะว่า
อืม
ตอนเนี้ยเอาจริงพี่เหรียญเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากพูดถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่า
อืม
คือการุญยฆาตรอผมอยู่เหมือนกัน
อ่
อ๋อ
ผมจำเป็นจะต้องรีบ
า โฟกัสมัน
โฟกัส
ไม่ได้ไป
มันเยอะนะ
ลุยแล้วใช่
concentrate กับเรื่องของใคร
ใช่
ไม่
เออปล่อยให้พี่เขานำหน้าไปก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่อง in love
แน่ใครจะบอกว่า พาผมออกได้ผมไม่ออกหรอก
เอ้ย
in work ครับ in work in work
เออ
เออ อ่ะเราในฐานะผู้เป็นกลุ่มความลับเขามานานไงพอเขาเปิดตัวมาแล้วแบบเฮ้อสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สุดท้ายก็ชีวิตคนทั่วไปครับ หมายถึงว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
เออ
ดีใจไปกับเขา
อืม
เห็นพี่สาวมีความสุขก็มีความสุข
แล้ว ก็
อืม
ไม่ว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจเราแค่ร่วมไปกับเขา
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเกินเขาอะคือผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอดีสุดในการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราน่าจะยิ้มให้กันไปได้ตลอดใช่
ก็ให้พี่สาว in love ไปเนาะ
เขา in love จริงเหรอ
ก็ in love
เราก็ in
In work in work
เขา in love จริงเหรอ
เออ love
in work
in love จริง in love you
you love you love you เขาไปงานเป็นมงเป็น
in work in work
meet กันเขามา
ธนภพ in work นะครับ
เอ้ย
ได้แฮชแท็กใหม่แล้วเหรอ
พี่แอฟไหมคะ
ธนภพ in work
wait for support อยู่
โอเค
เดี๋ยว in work เสร็จค่อย in love ทีหลังนี้เหรอคุณยังไง
เออ
อ่า
โอเค ขอบคุณครับพี่ต่อเอาสิทำไมอ่ะ
อุ้ยลืมถอดถ้าไม่ชอบเขาเอานะครับ
ใช่เหรอ
นิดนึงไหมคะเดี๋ยวมาเร็วนิดนึงไหมคะวับมา
อ่าเออไม่เคยอ้วนเลยเนอะ
อ๋อแล้ว
แป๊บนึง ไม่ไม่ตอบไม่ได้ต้องบอกว่าอันเนี้ยคือหน้าลอยกับอันเนี้ยคือหน้าปกติแป๊บนึงพี่ต่อพี่ต่อครับพี่ต่อ
ได้
อะไรนะ
แว่นเธอเกินไปว่ะ แว่นเธอก็ชงแรงมากกล้องนี้ถ่ายด้วยความรักว่ะโอ้โห
ชื่อแว่นอะไรนะ
อ่ะต่อกล้องเจ้านี่
ผมอยากรู้มานานแล้วเวลาพวกพี่บอกว่าให้มองอะครับ
ไม่มี
ผมควรผมควรให้
เออ
priority กล้องใหญ่หรือมือถือก่อน ถึงจะดี
กวาดสายตาเลยลูก
แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวเขากดชัตเตอร์เองต่อ
แล้วแต่ feel
เอ้าช่องวันทำอะไรอยู่
เออ
พี่เบลถ่ายคนแรกเบอร์เลย
ต่อครับกล้องนี้นะคะ
เมื่อกี้พี่ถามไงว่าต่อ
หันมาเอง ต่อก็กวาดสายตามา
before and after
ต่อต่อยกว่าสายตากล้อง
before
ได้ครับ
before after
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไป
นี่ไง before
ได้เหรอ
จะหลบไหมอ่ะ
หน้าไม่รอดหรือเปล่าเอาตรงๆเอ้า
โคนโคนต้องอย่างเงี้ย
รอดนะแต่ว่า
จะสู้ทำไมถ่ายคนแรกเลย
อ๋อ
แล้วถ้าไม่ได้คนแรกก็คือเปลี่ยน
มัวจะถ่ายด้วยความรักอยู่นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ต่อ
ใครคิดให้คำเนี้ยถ่ายด้วยความรักเนี่ย